สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูสุภานรินทร์ทับโต มาจากโรงเรียนบ้านท่าอาจ เด็กๆ เรียกคุณครูว่า Teacher Enjoy กันนะคะ วันนี้ Teacher Enjoy มาพร้อมกับบทเรียนเรื่อง Question word แต่ Question word จะแปลว่าอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ Who whose how แปลว่าอะไรกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ Question word คำที่ใช้ขึ้นต้นประโยค เพื่อทำให้ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคคำถาม ซึ่งต้องการคำตอบ ประโยคคำถามส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย W และ H ใช้กับประโยคต่างๆ ดังนี้ 1. ถามเกี่ยวกับสิ่งของ เช่น What is that? นั่นคืออะไร เวลาตอบเราจะตอบว่า It is a toy car. มันคือรถยนต์เด็กเล่น 2. ถามเกี่ยวกับอาชีพ เช่น What does he do? เขาทำงานอะไร เวลาตอบเราจะตอบได้ว่า He is a teacher. เขาเป็นคุณครู 3. ถามเกี่ยวกับเวลา เช่น What time is it? มันเป็นเวลากี่นาฬิกา เวลาตอบเราจะตอบว่า It is 10 o'clock. มันเป็นเวลา 10 นาฬิกา Where ที่ไหน Where ใช้ถามคำถามเกี่ยวกับสถานที่ ตัวอย่างเช่น Where do you live? คุณอยู่ที่ไหน คำตอบคือ I live in the city. ฉันอยู่ในเมือง Where are you now? คุณอยู่ที่ไหนขณะนี้ คำตอบคือ I sit under the tree. ฉันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ Where do you drive? คุณขับรถไปที่ไหน I drive to the countryside. ฉันขับรถไปชนบท Where is your school? โรงเรียนคุณอยู่ที่ไหน My school is in the village. โรงเรียนของฉันอยู่ในหมู่บ้าน When เมื่อไหร่ คำตอบของ when จะบอกเวลา เช่น วัน เดือน ปี หรือเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ค่ะ โครงสร้างประโยคของคำที่ขึ้นต้นด้วย when ก็คือ when ตามด้วย verb to be ตามด้วย noun ตัวอย่างเช่น When is your birthday? วันเกิดของคุณ เมื่อไร คำตอบคือ It is on 10 November. มันคือวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน หรือ When is Michael party? งานเลี้ยงของไมเคิลจัดเมื่อใด คำตอบก็คือ It is on next Friday at 6 p.m. มันจะจัดขึ้นในวันศุกร์หน้าเวลา 6 โมงเย็น คำถามที่ขึ้นต้นด้วย when โครงสร้างที่ 2 ก็คือ when ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธานและกริยาแท้ และตามด้วยกรรม ตัวอย่างเช่น When do you usually have breakfast? คุณทานอาหารเช้าเป็นประจำเมื่อไร คำตอบก็คือ I usually have breakfast at 6:30 a.m. โดยปกติแล้วฉันจะรับประทานอาหารเช้าในตอน 6 โมงครึ่ง หรือ When did you buy this house? คุณซื้อบ้านหลังนี้เมื่อไหร่ คำตอบก็คือ I bought it last year. ฉันซื้อมันเมื่อปีที่แล้ว Why ทำไม Why แปลว่าทำไม เพราะอะไร คำตอบของ why มักจะใช้คำว่า because แปลว่า เพราะว่า เนื่องจาก เป็นการใช้เหตุผล โครงสร้างประโยคที่คำขึ้นต้น ขึ้นต้นด้วย why ก็คือ why ตามด้วย verb to be ตามด้วยคำนามหรือคำสรรพนาม และตามด้วย adjective ตัวอย่างเช่น Why are you happy? ทำไมคุณถึงดูมีความสุข คำตอบก็คือ I am happy because I get good mark. ฉันมีความสุขเพราะว่าคะแนนฉันดีมากๆเลย หรือ Why is your mother angry? ทำไมแม่เธอถึงโกรธ คำตอบก็คือ My mother is angry because I broke a lot of glasses. แม่ฉันโมโหเพราะว่าฉันทำแก้วแตก คำถามที่ขึ้นต้นด้วย why อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ why ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาแท้ และตามด้วยกรรม ตัวอย่างเช่น Why does the baby cry? ทำไมเด็กทารกจึงร้องไห้ คำตอบก็คือ The baby cry because it is hungry. เด็กทารกร้องไห้เพราะว่าเขาหิว อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ Why does Susan sing? ทำไมซูซานจึงร้องเพลง คำตอบก็คือ She sing because she is happy. เขาร้องเพลงเพราะว่าเขามีความสุข Which คนไหน อันไหน ตัวไหน Which แปลว่าคนไหน ตัวไหน หรืออันไหน เป็นได้ทั้งประธานและกรรมของกริยา ใช้ได้กับคน สัตว์ และสิ่งของ 1. เมื่อทำหน้าที่เป็นประธาน Which ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม ตัวอย่างเช่น Which is yours? อันนี้ของคุณใช่ไหม คำตอบก็คือ The red one is mine. อันสีแดงเป็นของฉัน Which ตามด้วยคำนามหรือสรรพนาม ตามด้วยกริยา และตามด้วยกรรม ตัวอย่างเช่น Which book is her? หนังสือของหล่อนใช่ไหม คำตอบก็คือ The blue one is her. หนังสือสีฟ้าเป็นของหล่อน Which of ตามด้วยนาม ตามด้วยสรรพนาม ตามด้วยกริยา และตามด้วยกรรม ตัวอย่างเช่น Which of the boy is smart? ผู้ชายคนไหนดูดี คำตอบก็คือ Tom is smart. ทอมเป็นคนดูดี 2. เมื่อทำหน้าที่เป็นกรรม which ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาแท้ ตัวอย่างประโยคก็คือ Which do you like most? คุณชอบอยู่สีไหนมากที่สุด คำตอบก็คือ I like the red one most. ฉันชอบอยู่สีแดงมากที่สุด โครงสร้างต่อมา which ตามด้วยคำนาม หรือคำสรรพนาม ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาแท้ ตัวอย่างประโยคค่ะ Which book do you want to buy? คุณต้องการซื้อหนังสือเล่มไหนมากที่สุด คำตอบก็คือ I want to buy cartoon book. ฉันต้องการซื้อหนังสือการ์ตูน โครงสร้างต่อมาค่ะ Which of ตามด้วยคำนาม หรือคำสรรพนาม ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน และตามด้วยกริยาแท้ ตัวอย่างประโยคค่ะ Which of the girl is most beautiful? ผู้หญิงคนไหนสวยที่สุด คำตอบก็คือ วิภา is the most beautiful. วิภาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด Who ใคร คำว่า who เราจะคุ้นเคยว่าคำนี้แปลว่าใคร ตัวอย่างประโยคเช่น Who is that? นั่นคือใคร คำตอบก็คือ That is John. นั่นคือจอห์น Who came to school yesterday? ใครมาโรงเรียนเมื่อวาน คำตอบก็คือ Joe did. โจมา Who are they? พวกเขาเป็นใคร คำตอบก็คือ They are my parents. เขาเป็นพ่อแม่ของฉัน Who ate my cake? ใครกินเค้กของฉัน คำตอบก็คือ He did. เขาผู้ชายกิน Whose ของใคร โครงสร้างประโยคของ whose whose ตามด้วยคำนาม ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม คำนามที่ตามหลัง ถ้ามีรูปเป็นเอกพจน์ คำกริยาก็จะเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าคำนามเห็นเป็นพหูพจน์ คำกริยาก็จะเป็นพหูพจน์ด้วย ตัวอย่างเช่น Whose dog is it? สุนัขเป็นของใคร คำตอบก็คือ It's Tada's dog. สุนัขเป็นของธดา Whose books are on the table? หนังสือเหล่านี้ที่อยู่บนโต๊ะเป็นของใคร Their books are on the table. หนังสือพวกนี้เป็นของเขาทั้งหลาย How อย่างไร คำถามที่ขึ้นต้นด้วย how คำตอบจะเป็นเกี่ยวกับวิธีการ ลักษณะ หรืออาการต่างๆ 1. How ตามด้วย verb to be ตามด้วยคำนาม ตามด้วยคำสรรพนาม ตัวอย่างประโยค How are you today? คุณเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ I'm fine. ตัวอย่างที่ 2 how ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาแท้ และตามด้วยกรรม ตัวอย่างประโยคก็คือ How do you go to เชียงใหม่ คุณไปเชียงใหม่อย่างไร คำตอบก็คือ I go to เชียงใหม่ by train. ฉันไปเชียงใหม่ด้วยรถไฟ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ How ตามด้วย adjective ตามด้วย verb to be ตามด้วยประธาน ตัวอย่างเช่น How old is she? เขาผู้หญิงอายุเท่าไหร่ คำตอบก็คือ She is 16 years old. เขาผู้หญิงอายุ 16 ปี ตัวอย่างที่ 4 How much ตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ตามด้วยกริยาช่วย ตามด้วยประธาน ตามด้วยกริยาแท้ เช่น How much oil did he buy? เขาผู้ชายซื้อน้ำมันเท่าไหร่ คำตอบก็คือ He bought a gallon of oil. เขาผู้ชายซื้อน้ำมัน1แกลลอน ก็จบไปแล้วนะคะกับการใช้ question word คุณครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ Question word คือคำที่ขึ้นต้นประโยค เพื่อทำให้ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคคำถาม ซึ่งต้องการคำตอบ ประโยคคำถามส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วย W และ H เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Teacher Enjoy ในคลิปหน้า ถ้าเด็กๆชอบ อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเรียนบ้านท่าอาจ บ๊ายบาย